ภิกษุอีกรูปหนึ่งเป็นคนเขลา ท่องปริยัติธรรมอยู่ พระจุลปันถกหัวเราะเยาะ ภิกษุนั้นเกิดความละอายจึงเลิกเรียนไป เพราะวิบากแห่งกรรมนั้นจึงทำให้พระจุลปันถกเป็นผู้เขลาในการบัดนี้ พระมหาปันถกเห็นว่าน้องของตนเป็นผู้อาภัพในศาสนา จึงบอกให้สึกไปทำมาหากิน ทำบุญกุศลไปตามสามารถ ข้อความเพียงคาถาเดียว ท่องบนอยู่ถึง4 เดือนยังจำไม่ได้ จะทำกิจของบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้อย่างไร ฝ่ายพระจุลปันถกผู้น้อง ไม่ปรารถนาสึก ยังมีความอาลัยในพรหมจรรย์อยู่ เมื่อถูกพระพี่ชายไล่ออกจากที่อยู่ ให้ไปสึกก็เสียใจอยู่ไม่น้อย เวลานั้นพระมหาปันถกเป็นเจ้าหน้าที่พัตตุเทศ วันนั้นหมอ